ทุกคนเห็นชุดที่ผมใส่อยู่ตรงนี้ไหมครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ไม่ได้เล่นเกม พับจี โมบาย อาจจะยังไม่รู้จักชุดนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นชุดที่ไม่ค่อยดังสักเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่าผมเปิดคลังขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่หมวกนี้ให้ดูนะครับสาวกเกม พับจี โมบาย ช่วงแรกๆเนี่ยจะรู้จักกันในนามหมวก G9 ครับเพราะว่า G9 นะครับที่เป็นนักแข่งเก่าของเกม พับจี โมบาย เนี่ยเขาได้ใส่หมวกนี้บ่อยมากๆครับจนหลายๆคนตั้งฉายาหมวกนี้ว่าหมวก G9 นะจริงๆอ่ะหมวกนี้ชื่อว่าหมวก มาสก์ไซคิค นะครับที่มาพร้อมกับเซตชุดมาสก์ไซคิคแบบนี้นั่นเองนะครับผมมันมีเป็นเซตนะโดยชุดนี้นะครับมันมีมานานมากแล้วนะครับประมาณปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด โดยประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วชุดนี้นะครับก็ได้หายไปครับแต่ว่าวันนี้ครับทางตัวเกม พับจี โมบาย ได้ทำการอัปเดตชุดนี้มาใหม่อยู่ในกล่องโรงหลอม Matrix ครับหรือว่า Matrix Force นั่นเองนะครับโดยกล่องนี้นะครับจะเป็นการสุ่มครับซึ่งการสุ่มเนี่ยก็จะมีชุดอยู่หลากหลายด้วยกันนะมีทั้งสีแดงสีชมพูแล้วก็มี skin ปืนเก่าๆอีกมากมายเลยครับเรียกว่าใครเนี่ยตามเก็บไม่ทันมาตามเก็บในกล่องนี้ได้แทบจะทุกอย่างเลยครับสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับก็มาสุ่มกล่องนี้ได้นะอยู่ที่
Okay.
สิบ ครั้งนะครับต่อ สองร้อย ยู ซี เท่านั้นนะครับและถ้าเกิดถามผมนะครับว่าเราต้องใช้กี่ ยู ซี ล่ะถึงจะการันตีนะครับพูดง่ายๆครับคุณเติมมา แปดพัน ยู ซี การันตีชุดแดงหนึ่งชุดนั่นเองนะครับย้ำว่าการันตีนะคุณอาจจะจ่ายแค่ หกพัน หรือว่า ห้าพัน ก็ได้แล้วแต่ดวงของคุณแต่ว่าการันตีเนี่ยต่อ สิบ เหรียญหรือ หนึ่ง ชุดเนี่ยใช้แค่ แปดพัน ยู ซี เท่านั้นและถามว่า แปดพัน ยู ซี กี่บาทราคาขึ้นให้ตรงนี้เลยครับทุกท่านกับเพจ Wizzard Gaming ครับบริการเติม ยู ซี ราคาถูกครับเพจนี้รับรองว่าถ้าคุณไปเติมจะได้ rate ราคาที่ถูกกว่าใน iPhone ในมือถือแน่นอน หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์ครับและไม่โดน refund ไม่โดนแบนแน่นอนการันตีด้วย ไอ ดี ของผมที่เติมมาแบบมหาศาลมากมายก่ายกองชุดทองเต็มคลังครับเพราะฉะนั้นครับในคลิปนี้นะครับผมจะเอาไฮไลท์ส่วนหนึ่งจาก stream สดนะที่ผมไปเล่นชุดนี้มาแล้วมาดูเกมเต็มกันครับว่าชุดนี้หมวกแบบที่เป็นไอหมวก G9 ที่เขาฮิตกันเนี่ยพออยู่ในเกมจริงๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมพร้อมกับ skin กระเป๋าอันนี้ไม่เกี่ยวนะไม่ได้มาคาเซ็ตนะครับอันนี้ผมหามาใส่เฉยๆนะเอาละนะครับเดี๋ยวไปดูเต็มๆกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าเกิดใครนะครับดูถึงตรงนี้แล้วรู้สึกยังไงกับชุดนี้คอมเมนต์มาเลยผมรออ่านทุกคอมเมนต์นะครับชอบไม่ชอบแบบไหนราคายังไงคอมเมนต์มาได้เต็มที่ผมรออ่านเลยนะครับแล้วก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์และถ้าเกิดใครนะครับอยากได้ ยู ซี ราคาถูกก็แนะนำที่
นึกถึงร้านเติมเกมต้องวิสาเกมถูกกว่าคุณเติมเองต้องวิสาเกมมีทั้งเว็บเพจไลน์ไปเลยอย่านะมันตอบโคตรไว ไม่ว่าคุณจะเติม พับจี โมบาย อาร์ โอ วี Free Fire Valorant ก็ได้ไม่ว่าจะเล่นเกมอะไรก็เติมที่วิสาเกมเติมเร็วตอบไวเติมถูกกว่าใครเติมเงินง่ายๆที่วิสาเกม
เอาเลยครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เรากดกันมาสี่คนนะครับมี
เติมได้ด้วย
L F ฝน L F กบ L F แก้วที่เป็น
เติมได้ด้วย
supporter ส่งของขวัญมาเยอะมากครับแล้วก็มีเพื่อนในเกมผมอีกคนหนึ่งนั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับตัดมาจาก
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
stream สดนะครับของวันที่ สิบเจ็ด เดือนเก้านะครับผมอาจจะมีบางช่วงที่ผมอ่านคอมเมนต์คนดูหรือบางช่วงที่ผมเงียบหายไปก็ต้องขอโทษด้วยละกันนะครับผมเอาละครับไปดูคลิปเต็มกันดีกว่านะเอาลืมบอกไป
ไม่รู้ไม่รู้
ได้เราเติมเกมนี้ก่อน
เราเล่นในโหมดอีเวนต์ใหม่ล่าสุดของ patch พับจี โมบาย สามจุดสี่จุดศูนย์นะครับเป็นโหมดค้างคาวอาจจะมีเทคนิคที่ทุกคนอยากจะรู้อยู่ในคลิปนี้ถ้าเกิดว่าเจอก็ลองคอมเมนต์
เราเติมเกมนี้ก่อนเดี๋ยวไปต้มมาม่ารอเลย
ทำวิธีเดิมเปิด
บอกกันได้ใต้คลิปนี้นะครับเอาละครับแพร่มกันมานานแล้วไปดูคลิปกันดีกว่าครับ
เฮ้ยเอ้าไอ้เหี้ยมันบั๊กขึ้นไม่ได้
หวัง
ตกข้างล่างเลย
อยู่ข้างล่าง
มาดิพวกกูเยอะ
เน้นพวกเน้นพวก
อือฮึ
พี่พันยานะพี่โลมาก
เสียงขวาล่างเนี่ยขวามือ
อุ้ยหน้าพี่ตัวหนึ่งโอ้ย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 
อุ้ย
โดนอะไรอ่ะ
โอ้โหอูซี่เอาข้างล่างนี่หว่าพี่
ผมเปิดนะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ได้เลยโอ้ให้
มันกำเนิดนะ
ในผมเน็ต
สองตัวนะระวังนะ
อุ้ยโอ้โหมันยิงกูผ่านล่มเลยเหลือตัวนึงตัวนึงหมดแล้วปะหมดแล้วเอ้ยในในข้างในในสโมกในสโมกเฮ้ยหลังเข้าเชียตีใหม่มาตีใหม่มาพี่ตีซ้อนมันโดดย้ำ
แม่งเอ้ย
มันโดดซ้อนเออ
โอ้โหไอสัตว์เอ้ย
โอ้โห
หมดเลยเหรอโอ้โหพี่กำลังงัดตี้นี้อยู่
ผมไม่ได้เก็บบัตรด้วย
เหลือกี่ตัววะ
ตีข้างในพี่
โอ้แรงบินไม่ถึงด้วย
ยิงดาวไปสองเออโอ้ย <coughs> ตอนนี้ผมก็ต้มมาม่าแป๊บเพิ่งตื่นเลย
นั่นแหละตีนั้นแหละพี่ฝนเอาแม่มดิพวกผมลงหมาป่านะพี่ฝนไม่ถึงนะ โอ้ย เอาดิ
อุ้ย
อ่า
อืม ยอดละ
มันซ้อนอ่ะที่นี้แหละที่มันซ้อนพี่
ไม่ไม่พี่พลาดเองพี่คิดว่าพี่ปาระเบิดน็อกสองเกรดมันขึ้นพอดีไงพี่คิดว่าพี่ระเบิดน็อกสองได้แล้วเมื่อกี้ พลาดเองเพราะว่าอีเวนต์เนี้ยปราสาทดูมีดูมีประสิทธิภาพดีนะ แต่เสียงมันฟังยากนิดหน่อยแต่พอเริ่มชินแล้วก็เริ่มเริ่มเข้าใจละเพราะออกแบบดีไซน์ปราสาทมาได้ได้ตื่นเต้นดีถ้าเล่นในปราสาทผมว่าแวมไพร์ดูเล่นได้กว่า
มันหลายทาง
เออ
มันมันมี skill ที่ดูดเลือดได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นข้างนอกรู้สึกว่าหมาป่ามันสามารถจุกได้ดีกว่าเฮ้ยทำไมกระตุก แปลกละ
ผลเข้าเมตาแล้ว
โอ้พี่โอ้พี่น่าจะเอาตังค์ไปซื้อโอ้โห
เอาเบอร์สี่โดนอะไรอ่ะ
อะไร เกิดอะไรขึ้น
สามสิบบาท
แบบนี้ไปอยู่ข้างหน้า
แล้วโอกาสเจอคูณแปดในบ้านนี้มันโอกาสน้อยมากเลยนะเว้ยทุกคน
อุ้ยนุ่น
ไม่มีหรอกเจ้าพี่เฮ้ยอือหืออือหือ เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยตรงต้นไม้
โอเค
น็อกหนึ่ง
สวย
กำลังลง
บักกี้มาอีกคันหนึ่ง
อ้าว
มันจะโดนสอยไหม
อุ้ย ข้างนอกมี ผมโดดผิดอ่ะ ชุบได้พี่ชุบเบอร์สี่ชุบผมได้
มุมไหนวะ
ได้ครับ
ผมพันผมพาไปพาไปผม
ไอ้กบซ้ำยังตัวนั้นนะกบซ้ำใช่ปะมันมีอีกตัวหนึ่งน้อง
ซ้ำแล้วพี่ซ้ำแล้ว
อ๋อตอนนี้เราโดนล้อมนะเราโดนล้อมเราโดนล้อมมีคนขับมาเต็มเลย
มุมผมไม่เห็น
โอ้โห
โอ้ยเข้าหัว
โอ้โห เดินซ้ายก็มี
อืมสองฝั่งเลยวะ
โอ้ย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 กระตุกเพิ่มด้วย สอยได้ปะกลางอากาศเลย
มีคนโดดข้างหลังพี่อ่ะพี่เบอร์สอง อุ้ยโอ้โห ตกใจหมดเลย
ตั้งหลังดาวแล้ว มันลงมาสองตัวนะ
มีคนลงเพิ่ม
น้องมาลงยัดตัวหนึ่งเฮ้ยน้องระเบิดแก้ว
โอ้ยข้างหลัง แอบได้แอบได้แอบได้
มันถอย
รวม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 ไปรวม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 
มันถอยมันถอยมันถอย เพื่อนมันดาวเพื่อนมันดาวเพื่อนมันน่าจะน่าจะชุบกัน ปิดฝั่งนี้ก่อนได้ปะ
เดี๋ยวพี่เปลี่ยนปืนผิดได้ได้ได้
มาข้างหน้าเราวะพี่ข้างหน้าเรา
ไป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 นำให้หน่อยดูตำแหน่งนำให้หน่อย
นู้นนู้นอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆเลยอยู่ไกลๆเลย มุมนู้นเลย
โอ้ไฟดับ
โอเค
เพื่อนมันโดนยิงเพื่อนมันโดนยิง
มันดาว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  ปกติกัน
มีชีวิตนะตรงเนี้ย
ไอ้มีไฟมีไฟมาข้างล่างพี่
อุ้ยไฟมา ไม่ได้ อุ้ยข้างล่างมาอีก
ข้างในมีพี่บอล
เชี่ยละ เล่นข้างบนก่อนเล่นข้างบนก่อน
น็อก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  ต้องเดินนะ
สวยเล่นเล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 ยเล่น
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งข้างบนข้างบนข้างบน
ปิดข้างบนให้ได้ปิดข้างบนให้ได้พี่ชุบเองพี่ชุบเองพี่ชุบเองน้องไปเล่นแก้วไปเล่นแก้วไปเล่นแก้วแก้วไปเล่นเพื่อน
ระวังนะ มันโดดรถ
สวยมากครับสวยมากครับ
บอดบอดบอด
มันจะเอาพี่อย่างเดียวเลยว่ะมันเหมือนแม่งแบบรู้ว่า
โอ้ย
เออใช่
กูเป็นใครอ่ะ เฮ้ยบนหัวมาบนหัวมาที่เดิม
เอ้ยเอ้ยใช่โอ้โหไม่ทัน
หลบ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 
ตอบได้ครับ
อยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงมุมเลยครับพี่
What?
สวยบอล
เนี่ย
แสดงว่ามุมมันปิดนะมันเล่นๆได้นะมุมนั้นนะ ค่ะมีรถมา
มีรถมาพี่
มีรถมาพี่
ตีเขาเปล่า
มันยิงกัน
รถตี้
ยิงกันอ่ะมันตุยไปแล้ว
ยิงกันมีม้ามาอีก มาเข้าฝั่งนู้น
ครับผม
ใช่ใช่หน้าผม
มาวิ่งออก
ดาวหนึ่ง
เสียงม้าเหมือนวิ่งไปหาน้องปะกบอืม
เจ็บมากเจ็บมาก ใช่ใช่ใช่วิ่งมาหาผมหมดเลย สวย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 
ดาว
ชุบตัวเองตัวหนึ่งชุบตัวเองตัวหนึ่ง มาหน่อยมาหน่อยอยู่หลังกล่องเลย ชุบตัวเองอยู่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทันกำลังไป วิ่งอยู่
ติดแล้ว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  ชุบตัวเองติดแล้ว สวย
แม่เจ้า รีเฟกอะไรของเขาวะน่ะมันมีเสียงสไนอีกนะตรงลงรถอะไรวะทำไมแถวนี้มันฮิตจังอะฮอตฮิตจังเลยแถวนี้
ขวา เสียงปืนขวา
ใช่วงนะ
มันขับม้าออก ยิงฟรี
เจ็บมากเจ็บมากพี่
มีหมาอีกตัวหนึ่งตรงลงรถหมาตรงลงรถกำลังวิ่งอยู่
ครับ
อุ้ย
บ้านมีนะ
อุ้ยชิบหายละโดนยิง
ไป
บ้านยังอยู่นะบ้านยังอยู่นะ
หมาตายเหลือบ้าน กระโดดเข้าไปชาร์จกันละอยู่นอกรั้ว
สวยเลย
นอกรั้วดาว เล่นเลยเล่นเลย
เข้าได้ปะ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 
ต้นไม้นี่ตัว
ล้มอีกหนึ่ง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 
เล่นได้ เล่นได้เล่นได้
ต้นไม้
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนั่งชุบกันอยู่
โอ้
ต้นไม้กบไอ้กบบังมึงโอ้โหต้นไม้เล็งมึงฟรีๆเลย
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
หมดตี้หนึ่ง
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
ต้นไม้น็อกหนึ่ง
เหลือตี้แจมเหลือตี้แจม
ไม่ทันไอ้กบไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
เจ็บมากเจ็บมาก
โดน damage ไปนิดนึง damage นิดนึง
โอ้ยเจ็บมากเลยพี่บอก สวย
สวยครับ
ใช่ครับ
วู้
ได้ได้ได้
สองตัวพี่สองตัวหมาหมาป่าสองตัวเลย
เห็นอะไรลำอ้อมซ้ายมาแล้ว ล่วง
ใช่ครับ
สาม
เหลือข้างบน
พันยาพันยาชุบตัวเองได้ใช่ปะชุบเลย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 
อุ้ย พี่โดนเขา ได้ได้ได้ อ่าต้นไม้ต้นไม้ข้างหน้านี่
โอเคพี่เห็นละ ไอพี่ไม่เห็นต้นไม้
ยี่สิบสองร้อยสองร้อย
ไหวเปล่า
ไหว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 ขอแทนก็พอ หมาป่าออกซ้ายตรงที่กบมาหมาป่าออกซ้ายตรงที่กบมา
ได้ได้
หลบหลังหินละ
เจ็บอยู่เหมือนกันอ๋อวิ่งแล้ว
สวย
ต้นไม้
สวยหลังต้นไม้ตาย
ต้นไม้ตาย
ข้างหน้าดาว
มาแล้ว
เดี๋ยวตัวเดียวเดี๋ยวตัวเดียวขวาไม่มีแปลว่าอาจจะอยู่บ้านห้องเล็กหรือเปล่าเพราะเขามันหมดแล้วเนี่ย ห้องไหนนี้ป่ะไอ้กบ
น่าจะในบ้านพี่ใช่ผมคิดว่าในบ้านนี้
I need a weapon.
ระเบิดไปก่อน เงียบว่ะ
เงียบเฉย
นอนขอบวงหรือเปล่า น่าจะนอนขอบวง
โอ๊ย
ข้างบนพี่โอ้ยเข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไปแล้วเข้าหัวไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวรถไฟไม่ไม่น็อกได้ไงวะ
ไม่โดนมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งพี่
เฮ้ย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 
<laughs>
มุมแม่งเสียเปรียบไปที่ขึ้นทางเดียวกันไงเราขึ้นพร้อมกันสองคน
โอ้เปิดตัวแบบอลังการไอ้ เวลเก้าสิบสองคอลเลกชัน
อู้ แต่มาแล้ว
โอ้โห
Victory belongs to us.
เฮ้ เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เป็นไงกันบ้างครับทุกคนครับชุดนี้ถูกใจทุกคนหรือเปล่าทุกคนอยากจะเสีย ยู ซี ในการสุ่มมันไหมลองคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยหรือถ้าเกิดอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมรีวิวชุดหรอหรือว่าอยากให้ผมรีวิววิธีการเล่นแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมรออ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายซิกและ thank you for watching ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะโชคดีครับ